เออ อ่ะแนะนำตัวก่อนลูกเออจบแล้ว
สวัสดีค่ะ ชาริ FELIZZ นะคะ ตอนนี้จบแล้วที่คณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ค่ะ ที่มศว
แล้วได้เกียรตินิยมด้วย
ใช่ค่ะ เกียรตินิยมอันดับสองหนูก็เพิ่งกลับไปเช็คแล้วก็โอ๊ยเราได้เกียรตินิยมอันดับสอง
ซึ่งไม่รู้
ก็ จบมาประมาณ7-8 เดือนแล้วเราก็แบบเพิ่ง คิดได้
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกแบบ
โหรู้สึกว่า ช่วงเวลามหาลัยมันผ่านไปเร็วมากค่ะแป๊บแป๊บก็คือปีสี่แล้วตอนแรกยังเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่ยังแบบเฮ้ย อยากเรียนการแสดงและกำกับการแสดงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
เป็นไงทำไมถึงเลือกคณะนี้ก่อน
คือจริงๆมันมีแบบ มุแบบต้นเรื่องเลยก็คือเหมือนตอนที่หนูเรียนอยู่เนี่ยมันมี พี่คนหนึ่งค่ะทักมาว่าให้ลองมา cast มันเป็นเหมือนหนังสั้นที่ปกติแล้วคณะนี้จะทำอยู่แล้วอะค่ะเขาก็ชวนหนูไปแล้วก็หนูได้ลองไปเล่นหนังสั้นของเขาทีนี้หนูก็รู้สึกว่าอุ๊ยพี่ๆเขาแบบว่าอบอุ่นกันจังเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเลือกที่นี่เลย ที่นี่เลยค่ะ
ก็เลือกความสบายใจด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ พอเจอพี่ๆที่น่ารักกับหนูแล้วก็แบบบรรยากาศกองถ่ายมันดีหนูก็เลยแบบว่าโอเคงั้นที่นี่
เรียนไปทำงานไปด้วยมีแบบอะไรยังไง
ค่ะก็ตอนที่เรียนเนี่ยก็ รู้สึกว่าอาจารย์ค่อนข้างน่ารักแล้วเราเหมือนพูดคุยกันได้หนูก็พอ ถ้าต้องไปซ้อมต่อหรือว่าต้องมีงานต่อเนี่ยหนูก็ ขอแจ้งไว้ค่ะอืม
อุปสรรคมีไหมคะใน part ของการเรียน
อุปสรรคเหรอ หนูว่า เด็กเรียนมหาลัยทุกคนอาจจะเจอคือการแบบ พักผ่อนน้อยแบบเวลาต้องออกกองต้องแบบว่า ต้องแบบ ทำงานส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้พักผ่อนน้อยน้อย
ช่วงเวลาที่แบบเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันแบบแชร์ให้แบบ พวกเราฟังได้ไหมว่า
อืม โดยส่วนตัวนะคะชาลีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อยากเครียดกับชีวิตในรั้วของมหาลัยมากคือหนูจะโฟกัสกับปัจจุบันมากๆประมาณหนึ่งเลยค่ะหนูเลยแบบว่าเออถ้าเราต้องทำงานเราต้องส่งเราก็ดูวันที่จะต้องส่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบไม่ทำผิดพลาดหรือมีการบ้านก็ทำให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็คือทำเหมือนกันเลยเพื่อนเพื่อนมีส่วนช่วยเราเยอะไหมชาลี
ทำ โหเพื่อนเนี่ยเรียกได้ว่า อบอุ่นกันมากดีกว่าเหมือน ช่วยมากเลยค่ะเหมือนหนูบางครั้งเนี่ยหนูยังได้เรียนกับเพื่อนเองด้วยแบบเหมือนบางครั้งอ่ะเหมือนเพื่อนก็จะแบบว่าหาประสบการณ์ออกกองก่อนเราแล้ว ออกกองนอกไปทำงานนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะแบบเพราะมันเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คุณพ่อคุณแม่ก็คือได้
ใช่ จริงๆคุณพ่อหนูไม่อยู่แล้วแต่เชื่อว่าน่าจะภูมิใจแน่นอนส่วนคุณแม่เนี่ยอยากมามากแต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่มาวันจริงแน่นอนค่ะ
ค่ะ เป็นไงมีคุณแม่ให้ของขวัญอะไรยังไงบ้างคะเออ
โหคุณแม่เนี่ยก็ ไม่ได้บอกค่ะว่าจะให้ของขวัญอะไรแต่ว่า เขาก็จะเตรียมพร้อมสำหรับการ support เราทุกอย่างแบบว่า
อืม
เอ้ยต้องการอะไรไหมต้องอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วตัวเราเองอะ เตรียมอะไรให้ตัวเอง
ตัวหนูเองนะคะหนูว่าหนูน่าจะต้องพักผ่อนค่ะให้เพียงพอเพราะว่าวันจริงเนี่ย
เออ
คือวันซ้อมวันพรุ่งนี้หนูไม่ได้จองโรงแรมไว้หนูก็จะแบบว่าขับรถไป
เออ
แล้วก็วันจริงเนี่ยต้องไปถึงรายงานตัวตี 5หนูก็เลยคิดว่า ต้องสู้เท่านั้นต้องหลับเท่านั้นค่ะ <laughs> ต้องหลับให้เพียงพอ
แต่ว่าเขียนนี่คือวันสองอ่ะมันก็มีเล็งของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ปะ
อืม ไม่มีเลงของขวัญอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะแค่แบบว่าทุกคนมาก็เป็นของขวัญของหนูแหละอืม
อ่ะสมมติถ้าพี่ให้ขอพรได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไร
โห
อืมให้ตัวเองนะ
ก็ขอให้หลังจากนี้ชาริปังปัง รวยรวย FELIZZ ประสบความสำเร็จค่ะ
เออ
<laughs>
อ่ะวางเออมีแผนเรียนต่อไหมลูก
ค่ะสำหรับเรียนต่อเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนี้อยากโฟกัสกับFELIZZ ที่กำลังแบบ กำลังแบบมาเรื่อยๆเหมือนแบบออกซิงต่อไปแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมไปก่อนค่ะอืม
อืม คิดว่า ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นศิลปิน
อืม
เราจะทำอะไรอยู่เออ
อื
เราเป็นผู้กำกับไหมหรือทำงานในกองไหมเออ
ม เออ หนูคิดว่าหนูน่าจะ ไปในสายของ ผู้กำกับ
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็เรียนทั้งกำกับแล้วก็การแสดงค่ะอืม
อืม อืมชอบอันไหนมากกว่ากัน
อืม น่าจะชอบแสดงกว่าค่ะ
อืมอืม
อืม ใช่
อ่ะวันนี้ให้เลือกสมมติถ้าเป็นนักแสดง หนึ่งบทที่อยากจะลองเล่นเลย
อืม
อืม
อยากลองเล่นบทโรคจิตเลยอืม
โอ้หลายคนอยากเล่นบทนี้นะอืม
อืมรู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยน ใช่จากที่เห็นหนูยิ้มยิ้มก็ อย่ากลัวแล้วกันนี่
เริ่มหนักกว่า
เออ เออเออเอออย่างงานกำกับค่ะก็อยากลองแนวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อยากถ้าได้เป็นกำกับอยากลองแนวนี้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ จริงๆได้ทุกแนวเลยหรือว่าจริงๆหนูชอบดูแบบพวก
อืม
romantic comedy อะไรเงี้ยหนูว่าก็น่าจะดีค่ะน่าจะแบบเออ fulfill
อืม มีอะไรอยากบอกน้องๆหลายๆคนที่แบบมองเราเป็นไอดอลไหม
ก็ อยากให้บอกอยากบอกว่าทุกคนที่กำลังเตรียมตัวอยู่ก็ เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ให้ไม่แบบว่าไปรีบเอาตอนสุดท้ายที่แบบว่ากำลังจะเข้ามหาลัยซะทีเดียวแล้วก็ ถ้าสมมติว่าได้เรียนมาแล้วได้เข้ารั้วมหาลัยมาแล้วเนี่ยก็อยากให้เติมความสุขในทุกๆวันคือเรียนแล้วเครียดแล้วแล้วก็อย่าลืม หาเวลาที่จะผ่อนคลายและพักผ่อนตัวเองด้วยค่ะ
เรายืนยันได้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วหลายๆคนที่อยากเป็นศิลปิน
อืม
ก็เรียนไปด้วยได้ทำอะไรตรงนี้ได้เหมือนเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างมีตัวชาริเองที่เรียนไปด้วยแล้วก็เป็นศิลปินไปด้วย แล้วก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันก็จะมีลิลลี่รู้จักลิลลี่
ค่ะ
The Face แล้วก็ตอนนี้นะคะรุ่นน้องใกล้ตัวเราเชลซี
อืม
น้องพรีมนะคะ โอ้โห ทุกวันนี้น้องเนี่ย ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆค่ะ
มีอะไรอยากบอก คุณทีม FELIZZ ไหมคะ เด็กแก๊ง
ทีมเฟลิสเหรอ ก็อยากจะบอกว่า รักนะคะ แล้วก็จะ รอคอย วันที่น้องประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลิจะไปยินดีนะคะ
ฝากบอกแฟนๆหน่อยไหมฝากเป็นแฟนๆหน่อยละกันค่ะ
ค่ะ ก็แฟนๆน่ารักมาก บางคนแบบตื่นเต้นแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆชาลีเองก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโหทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ดีใจค่ะที่ มีวันนี้แล้วก็แฟนๆ มา support กันขนาดนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝากเพลงหน่อยค่ะซิงเกิล ล่าสุดเลย
ค่ะ ซิงเกิลล่าสุดของ FELIZZ นะคะ ตอนนี้ปล่อยแล้วชื่อเพลงว่า Red Sleigh นะคะ สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube FELIZZ ค่ะ FELIZZ แล้วก็ติดตาม FELIZZ ได้ทุกช่องทางนะคะ FELIZZ Official เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เออเออ เหมือนจะพูดพอดี
ขอบคุณค่ะ